นี่ก็จะเป็นเมนูค่ะหน้าตาของเขานะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะเจียวของเราร้อนๆร้อนๆนะคะ เป็นเมนูเร่งด่วน ค่ะ สำหรับคลิป รักนะคะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ รักนะคะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จานด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะค่ะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ เราจะดูมาดูอีกด้านหนึ่งก็ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ จะกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็จะไม่อมน้ำมันดาค่ะ ให้เขา ให้เขาฟูขึ้นมาเองแล้วก็ เรื่อยๆหน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยสวยค่ะหน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยฟูไงแต่ว่ารสชาติของเขาคือ จะกรอบนอก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักนะคะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น ไข่ มันเป็นไข่แล้วก็จะเดินกลับทีละครึ่งแค่นี้ก็กลับได้ค่ะ ทำให้เกลือก็พอเป็นไง เอาถูกไข่มาถูกไข่เนาะค่ะถูกไข่ก็ถูกไข่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเด็ด รักนะคะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เมนูเร่งด่วนเมนูเร่งด่วน เดี๋ยวไข่เค็มกี่นาทีนะคะเนาะ คือ เพิ่มความอร่อยเมนูเร่งด่วนเมนูเร่งด่วน เดี๋ยวไข่เค็มกี่นาทีนะคะเนาะ คือ เพิ่มความอร่อย แล้วก็จะปล่อยให้เขา สุกขึ้นมาเองอีกเหมือนกันค่ะ ให้ไฟวัดได้ ค่ะสีเหลืองประมาณนี้เนาะนี่ อุ่นพอเราก็เทลงไปค่ะให้เขา ฟูมาเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขาเขาตามขั้นตอนของเขานะคะเขาฟูมาเรื่อยๆ แล้วก็จะกรอบ
การด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ
เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ
เราก็จะกลับกันนะคะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ อย่างนี้ค่ะสามนาทีกระโถดเสร็จแล้ว ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ไข่แบบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง
การด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ
เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ อุ่นพอเราก็เทลงไปค่ะให้เขา ฟูมาเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขาเขาตามขั้นตอนของเขานะคะเขาฟูมาเรื่อยๆ แล้วก็จะกรอบ
เราก็ทอดยังไง
ถ้าถูกไข่ก็ถูกไข่เนาะค่ะถูกไข่ก็ถูกไข่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเด็ดไข่เจียวของเราเลย เด็กๆจะไม่ใส่ไฟแรงเนาะตอนแรก จะไม่ให้น้ำมันร้อนหรอกค่ะ ใช้ปกติ เอาน้ำมันอุ่น กลางก็พอค่ะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเนาะ เจียวไข่นี่ เป็นเมนูเร่งด่วนเลยค่ะ ใส่อุ่นพอเราก็เทลงไปค่ะให้เขา ฟูมาเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขาเขาตามขั้นตอนของเขานะคะเขาฟูมาเรื่อยๆ แล้วก็จะกรอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ จะกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็จะไม่อมน้ำมันดาค่ะ ให้เขา ให้เขาฟูขึ้นมาเองแล้วก็ เราก็ดูมาดูอีกด้านหนึ่งเขา เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ
เรื่อยๆหน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยสวยค่ะหน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยฟูไงแต่ว่ารสชาติของเขาคือ จะกรอบ กลางก็พอค่ะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเนาะ เจียวไข่นี่ เป็นเมนูเร่งด่วนเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ
การด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ
เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ น่าเริ่มเหลืองแล้วสักพักหนึ่งเราก็จะกลับได้ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็จะกลับเขานะคะ อ่าเริ่มเหลืองแล้วสักพักหนึ่งเราก็จะกลับได้ค่ะ แล้วคราวนี้ก็จะกลับเขานะคะ อาจจะไม่สวยหรูเลิศหรูอลังการ แต่น่าทานและก็อร่อยมากๆค่ะนี่ก็จะเป็นเมนูสำหรับการทอดนะ สำหรับคลิปนี้จานด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะค่ะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ สีสันห่อน้ำพริกไปกินได้นะคะ ไข่ของเรามีค่ะนี่ค่ะเหลืองเหลืองนะคะสามารถ เอาไปลองค่ะ นอกแล้วก็นุ่มในค่ะอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นวิธีการทอดไข่ของสูตรเจเดชด้วยค่ะเด้อ ทอดได้ ค่ะเหลืองประมาณนี้เนาะนี่ ใช้เจียวไข่ใส่กับต้นหอมนะคะนี่ เกวัดปีอย่างหนึ่งกับต้นหอมก็ ยังไม่หายเป็นหวัดเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง นี่ขอบคุณสำหรับการรับชม จนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้เจียวไข่ใส่กับต้นหอมนะคะนี่ เกวัดปีอย่างหนึ่งกับต้นหอมก็ ยังไม่หายเป็นหวัดเลยค่ะ กลางก็พอค่ะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเนาะ เจียวไข่นี่ เป็นเมนูเร่งด่วนเลยค่ะ สัก กลางก็พอค่ะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเนาะ เจียวไข่นี่ เป็นเมนูเร่งด่วนเลยค่ะ สักเจียวของเราร้อนๆร้อนๆนะคะ เป็นเมนูเร่งด่วน ค่ะ สำหรับคลิปเราจะทอดแบบเด็ดๆก็ได้ค่ะมีหัวสูตรนะคะ ส่วนที่ว่าขนมก็ยังมีสูตรเขา มีสอนห่อน้ำพริกไปกินได้นะคะ ไข่ของเรามีค่ะนี่ค่ะเหลืองเหลืองนะคะสามารถ เอาไปลองค่ะ จานด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะค่ะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ จานด่วนเร่งด่วนค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูหลงหลงลืมลืม ตื่นสายเนาะค่ะเนาะวันนี้ นี่แหละง่ายสุดค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง สามนาทีก็ทอดเสร็จแล้ว ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ไข่เมนูเร่งด่วนเมนูเร่งด่วน เจียวไข่แค่ไม่กี่นาทีนะคะเนาะ ซึ่ง เพิ่มความอร่อย
ครับค่ะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ
เราจะไม่ใช้น้ำมันแรงน้ำมันร้อนเกินไปค่ะตอนที่เราเทลงไปเนาะ นี่เป็นเคล็ดลับของการเจียวไข่ยังไงให้อร่อยค่ะ
เราก็ทอดยังไง กระถูกไข่กระถูกไข่เนาะค่ะกระถูกไข่กระถูกไข่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเด็ด ครับค่ะเราจะมาดูมาลุ้นกันว่าตอนกลับไข่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ
เราก็ดูมาดูอีกด้านหนึ่งก็ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะ